ตอนมืดตอนมืดนี่คือปกติปะตอนโอ้ยมีเพลงเปิดให้กูด้วยและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมผีเช่นเคยชื่อว่าเกม Take You Take You อะไรกูเนี่ยชื่อว่าเกม Your Take Out ซึ่ง แปลว่าอะไรวะ Your ก็คือของคุณ Take Out คือก็คือ Take Out ก็คือซื้อของกลับบ้านอะไรแบบนี้ก็คือซื้อของกลับบ้านของคุณเหรอแปลว่าอะไรวะไอ้สัสวันที่ศูนย์อย่างแรกเลยก็คือเรามี สามารถใส่พวกเนื้อแล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ อ่ะ เออมันพูดอะไรวะไอ้เงี้ยก็คือยังนั่งไม่ได้หรออะไรแบบนี้เราต้องเดินไปก่อนนะเดิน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 ไปเรื่อยๆนี่อะไรครับเนี่ย เดินเข้าไปได้ปะ เข้าไม่ได้ให้ทำอะไรครับเนี่ยตอนนี้งงเริ่มงงละเริ่มงงละคืออะไรวะให้กูทำอะไรเนี่ยหรือว่าต้องเปิดอันนี้อ๋อ อ่ะ วาง ส่งอาหาร อุ้ยมี cutscene ว่ะ อ่าวางเอ้า แค่เนี้ย อุ้ยเฮียเอ้ย เฮ้ยไม่มีให้วางแล้วว่ะวางอะ ฮะอะไรลอยผ่านไปเมื่อกี้เนี่ยเชี่ย วางก่อน โอ้โอ้โอ้ก็ยังเดย์ศูนย์อยู่ฮะ อืม อะไรครับเนี่ยหัวเราะ <laughs> อันนี้คือเต่าเหรอ ตัวยังขาวเต่ายังดำเลยสัตว์ ส่งส่งไป ส่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะเฮ้ยวันนี้เปลี่ยนคนว่ะ ฮะ เอ้ามันเอามอไซค์กูไปแล้วคืออะไรไม่เข้าใจคอนเซปต์เกมว่ะ อ๋อหรือว่าหรืออ๋อเข้าใจแล้วน่าจะคล้ายๆกับแบบว่าเกมตรวจจับสิ่งผิดปกติปะ ถ้าเกิดถูกก็เป็น day one นะ เอ้า ว่าแต่ไอ้เชี่ยแล้วมอไซค์กูอะโอ้โหเสียงคนเต็มเลยนะเอาข้าวมาครับเอาข้าวมาเสิร์ฟ escape แม่งดีรอที่อะไรเอาไปเลย <laughs> ไปแล้วเอา day one แล้วเว้ยตรงนี้มี ถูกแล้วนี่อันนี้ปกติป่าวะมีอะไรบนหัวกูไหมนี่น่าจะปกตินะงั้นเราส่งเลยส่งเลยปึ๊บ day two ไป นะ เอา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  โอ้ยสัสบอกทีว่าไม่ reset โอ้โหไอ้เหี้ยตอนมืดตอนมืดนี่คือปกติปะตอนโอ้ยเอ้ย ไอ้สัตว์หัวใจกูจะวายไอ้เหี้ยเหมือนจะปกติหรือเปล่า ด้านบนนั่นคืออะไร ปกติปะปกติเปล่าวะปกติแหละไม่เจออะไรเลย เราถึง day ไหนนะ day สี่ ไม่มีอะไรเลยเว้ย น่าจะ ปกติมีตรงนี้เปล่าวะไม่ได้ดู ปกติแล้วมั้ง เอ้าทำไมถึงผิดอ่ะ ก็มีนี่ อะไรผิดวะส่งแม่งหมั่นไส้กลับบ้านแม่ง เอ้า ผ่านเฉยอะไรวะ What the f เฮียอะไรเนี่ย เอ้ยตรงนี้ไม่มีรอยวะแสดงว่าผิดปกติ เอ้า เดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีรอยเฮียอืมเดี๋ยว ปกติมี เอ๊ะอุ้ย แล้วมึงจะตามไปดูทำเฮ้ยกูไม่อยู่เลยไอ้เฮียปกติครับ นี่ก็ปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวเคลียร์ก่อน เหมือนจะไม่มี โอ้ลีเชต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยนี่มันจะมาขโมยรถเรา กูไปก่อนละ เอ้าแล้ววันนี้ไม่มีคน เดี๋ยวเปิดร้านเหรอลุง ไปชั้นห้าวันนี้ กูว่าตอนกลับนี่แหละกูโดนกูบอกเลย อ่าชั้นห้า โอ้ โอเคอย่าเข้าไปดีกว่า ปึ๊บวางไว้นะตรงนี้นะ day one day one one day มันวันนี้มืดจัง ทำไมมืดจังอ่ะกูไม่ไปดีกว่ามืดอีกแล้ว มืดนี้ทุกวันเลยเหรอ เฮ้ย กูว่าแปลกๆว่ะไปเลยไอ้เหี้ย เอ้า มันมืดขนาดนั้นมันยังจะให้กูไปอีกเหรอ เอาไปกูไปก็ได้โหไอสัตว์ชั้นสามน่าจะแปลว่าชั้นสามนะครับ ว้า เรียบพี่ โอเค วางไปสิเออ เปิดประตูรอเลยเหรอ ภาษาจีนอีกแล้วไอ้เหี้ย รอบนี้แม่งยืนรอเลยไง ผู้หญิงด้วยไปมึงเอาไปวางไปสัตว์ เอ้า เอ้า มึงฆ่ากูอีกเหมือนเดิมเลย กูไม่อยู่แล้วกูกลับดีกว่าเดี๋ยวกูโดนจ้วงอีกไอ้เหี้ย อุ้ย เฮ้ย หน้าคุ้นๆเว้ย หน้าคุ้นๆเว้ยเราเนี่ย เขาเรียกว่าใครวะ เฮ้ยเหมือนผมเคยเห็นหน้าคนนี้แต่ผมจำชื่อไม่ได้วะ รู้สึกไม่ค่อยแบบดีเลยว่ะกูวางไว้ดีป่าวะ เอาวางไว้นะ โอเค เมื่อไหร่จะสว่างวะ เฮ้ย เฮ้ย มึงใช้ภาพ เอ ไอ Gen ใช่ไหมหรือว่ามันผีจริงวะ โอเค มันบอกให้เราวางไว้ได้เลย น่าจะโดน jump scare ว่ะกูว่านะ เอ้ย ไม่โดนเว้ย เอ้า โอ้ย โอเค กูกลับแล้วไอ้เหี้ย กูไม่อยู่แล้ว เฮ้ย ทำไมมาโผล่เนี่ย เอาจบแล้ว demo ก็สำสำหรับเกม Your Take Out ในวันนี้ก็ต้องขอ พักไว้ที่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เกมหน้าเป็นเกมอะไรก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับใช่เลยถ้าใครไม่รู้ทางไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนกันโอเคมากนะบ๊ายบาย